นกนกมันตีเสียงมันก็มาเอาข้าวแต่หอแต่ว่าการมันนะ เรามาว่าจ้าว่ามัน
ครับ แต่เข้าไปบ่ได้นกป่า เด็ดแล้วมัน หมายอ้างนะ
หลายโต
ว่าจะมาฟังพี่แล้วฮะ
แต่มีอ้างตัวนึง
ถึงหมายแล้วครับผม
เอาหมูเอาลงไป ว่าจะมาฟังพี่
หมายเด็ดได้ตัวนี้ โอ้โซหัวนมอยู่ด้วยในเสื้อมันก็ได้
หัวนมเราปะตีนนี่วะ
เอาครับผมใส่นกครับ
ใส่กองใส่กองเข้าไปเราปะตีนนี่วะ
พันเทปเนาะ
ลงมาฮอดปะเนียนี่คือดอนขึ้นวะ
ไปใช้แล้ว
ดองอยู่หั่นเลย นี่ไต่งูมวามอยู่
พี่ของเขาเข้าเลยได้
โอ้ดีปุด
เฮ้ยเดี๋ยวไปรุ่นของเขาก่อน นกเข้ามามันค้นมาครับเอางัวมาปล่อยพอดีไปซ้ำโอ้ย ต่อก็ดึงไม่อยู่ครับ คนเอางัวมาปล่อยห้องโอกโอกโอกมาครับใส่ข้างสวนกับเจ้าครับ เนาะเบิ่งครับผม มาอีกบ่นะครับ โอ้มีมาต้นเฮียงอีกตัวนึงไกลๆครับ โอเคครับถ่ายให้เป็นช่วงนะครับผมลืม แบตสำรองนะครับบ่รู้ว่าจะถ่ายได้ เต็มมือบ่นะครับก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องให้ได้ชมครับผม ไว้โอกาสหน้าครับสำหรับนกต่อตัวนี้ครับเดี๋ยวผมสิ ตั้งกล้องให้ได้ฟังสไตล์การเล่นและคารมครับผม นี่ครับ เป็นสไตล์เรียกคัดเรียกนุนนะครับ ตีตะไลมาแล้วครับตีตะไลมาแล้วตัวนี้ เข้าบ่เข้าบ่ โอ้ยจับกอไผ่ครับ จับกอไผ่ข้างๆครับเข้าร่วมแล้วครับ เข้าร่วมแล้ว นกป่าคูอ่างคำนึงครับ อ่างสองครับยกนี้ เข้าไปก็บ่โดดบ่เต้นเลยนะครับโอ้โห ให้ผมมาตามนกแต่ละตัวนี่มีแต่ตัวหยาบๆครับ โอ้ยออกแล้วครับ อืม ยกเมื่อกี้นี่คู่อ้างสี่หาความครับ มันเป็นยกน้อยยกหลาย แต่เบิ่งแล้วบุกินหมูแน่นอนครับตัวนี้ หยาบแน่นอน โอเคเดี๋ยวลองเบิ่งครับมันจะเข้าอีกบ่นะครับออกไปแล้ว ออกไปคู่ซิหมูอยู่ต้นข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเจ้าไม้ไทยสิ เอาเข้ามาได้บ่นะครับ ว่าจะสามารถเก็บได้บ่ครับ เข้าร่วมอีกแล้วครับ อืม ขึ้นไปแล้วครับ บนหัวพะเนียดเลย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โดดไปโดดมา เกือบเสียวคอนครับเมื่อกี้นี้ อุ้ยเสียวคอนเสียวคอน อืมนิดเดียวครับ ลูกพเนียดครับ ยังวนครับยังวนครับ ปั๊บเรียบร้อยครับเก็บแต้มได้สำเร็จครับผมตัวหมายทีมงานครับ ตัวนึงครับคูอ่างคารมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแต้มอยู่ใต้ต้นกันเลยครับผมตัวนี้ครับ นะครับมาเบิ่งตัวกันครับผม ทีมงานเอื้นรัดได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยจนได้ครับตัวนี้ ตามเก็บให้ทีมงานครับผม คูอ่างคารม ตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลงมาเบิ่งโตกันครับ ทางหน้าห้องท่าเลยครับ นี่ครับผม วันนี้วันพฤหัสที่สามสิบครับ ถึกมือผักเวียนครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ คาลม ครับ สำหรับ เจ้าไหมไทยครับผม ครับตัวนี้ โอเคครับผมห้องก็โกกมานะครับข้างหลัง เห็นระบบวันนี้โสมหน้ามัน โทษเอาไหมโทษออก
ออกแต่แม่มันก็เบิดแล้ว
มันก็บาดไปแหละ
ขี้เหนะผู้
เนี่ยมันปีหน้าผมจังสิเป็นต่อ ปีนี้มันบ่เป็นหรอกปีนี้ ว่ามันอนาถเสือกน้อย
ปีหน้าก็เข้าตุ้มแหละ
สายดี
ว้ายเสือกน้อยก็ตายน้ำเสือกน้อยเขาได้ซบแล้วนี่ ขี่หลักๆนะ
นกเจ็บ
เจ็บก็ดีกว่าบ่ได้มัน
ลุ้นของ ไอ้โดกเราสั่งมามันหนีอยู่
ได้ โอ้ยแข็ง
รู้ลำงา ลำงาตาควายเท่า
พี่กระดึน
มีเบิด
ลำงาตาควายเท่า
เทียงบ่ มือปัดนี่ โอ้สับอ่างอีก โอ้มันซับอ่างนำตัว
ของดีมันต้องรอเวลา
โน้ยนางจะสิหลับเลย
เวลาเงียบเข้าไป
เขาสว่า
เออจะตกลง
ครูจะนกเขาสว่าอีก
อ่านทำไม หนิงขนาดเนาะ บ่โด่งเนาะ
อืม โอ้เพื่อมันสิเข้าเบิ่งดีกว่า
คนต่อ
นกเขาต่อจนเมื่อยต่อแล้ว
เก็บหยังออกมาไปไป
ยันแต่โดนนั่นแหละ มันบ่โดดนะ
อืม เมื่อมันเถียง ไก่ทะเลาะกับพเนียด
อันนี้พะเนียดก็ พุ่มเขียวๆหั่นดิ มองนกเขาสว่าบินออกต่ำลงมาหม้องว่านี่
อ๋อ
เห็นบ่
อืม
พุ่มเขียวๆหั่นดิ กลางต้นนะ
พอดี
มันก็อยู่เทิงหัวหั่นแหละฮะ
พอดีนะ
มันเต้นมันเต้นสองเทื่อเท่านั้นแหละฮะ
ลงทีเดียวนะหัวปักลงนะ
อืมบ่ซั้นก็ปักลงเลยให้มันเป็นแปลนหาทางเทิงนะ
อืม
คันมันสิลงได้ย้านแต่มันบ่ลงหั้นแหละ
โมแน่แล้วถ้าเถียง เจ้าค่อยเจ้าค่อยมันมีเดียวนานเท่าไหร่ก็จะรอด
มันว่าโอ้ยมันว่า ต้นกูต้นนี้เพิ่นว่า หลับตาก็เห็นว่าค้อนเด้ออยู่ไสมันว่านะอย่ามาตั๋วดอกค้อนกินๆนี่มันว่า
ลองเมืองมันโอ้ยคนนี้ตุ๊บ ปั๊บอุ้ยเกือบเกือบน้อยเดียวน้อยเดียว
โอ้ย ตะข้างตะข้างตะข้างโดดมาบาดนี้ละ
หลังศอกนี่ละ
โดดมาบาดนี้ละปีนแล้วปีนขึ้นมาแล้ว
เอาเอาโดดขึ้นไปแล้ว อืม อืม
ห้า หาความ
ลงทางหลังบ่ ทางหลังเนี่ยเห็นระหว่างตอนเงา
ทางหลังบ่มีหม้องเหยียบ ทางหลังบ่มีหม้องเหยียบ น่าสิบัง คนละง่าง่าทางข้างมันไปเยื้องๆไปหลังหั้นนะ
อืม ทางหลังกันนี้
บ่บ่มันสิมีง่าทางข้างไปทางหลังพู้น
อ๋อ คอนปิดเขาในมันลงเนาะ
ค้อนปิ้นเข้าในต้น
โอ้มันจับทางหลังกันนี้ มีงานทางหลัง
อือ ไม่เมื่อกี้นี่ปีนลิดๆไว้บ่ย้านดอกคันมึงเข้ามาใกล้แบบนี้นะ
งั้นแต่มึงบ่ลงมาล่ะดิ
อืม
โอ้ยมันสิเหลวบุญแล้วเนาะ ได้งานเนาะเรียบร้อยอะเนาะ
เออมันหับใส่บ่ได้งาเนาะ ขนาดนี้ก็ยังบ่อยากเข้าร่วมต้นอยู่ขนาดเสื่องเศร้าไว้น้ำต้นก็เลย
เปลี่ยนงานนะแม่กูบ่าย เปลี่ยนงานเถอะ
ดงมาใส่แล้วนะดงมาในหันดูเลย โอ้ งานนี่คือเหมาะแท้เขาว่ะ พอดีเลยนี่ไปนี่คู่
คอนปิ้นแบบนี้บ่
เออคอนปินแบบนี้
ขาวๆนะแม่นบ่
เออ คอนปินไปทางโต๊ะพุ่นแหละ
อ๋อ เห็นที่ขาวๆนี่นะไป
เบิ่งแต่สเต็ปอ่างแม่นโต๊ะคอขาดแล้วบ่
อืม ให้เบิ่งนำแหน่สเต็ปอา ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งมันบ่ได้มีแฮงเด้อถ้าได้เบิ่งตอนโดดนี่ครับหยุมหูขี้ใส่เลย
มิดแล้วได้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หูขี้หยุมแหวะเลยนะคันเป็นตนปู้อะโอ้ย <laughs> นี่แหละเขาว่าลุ้นจนดากสวด
คันแม่นมาคบกันนี่เบิ่งเอาห่อยาเนาะ
ง่าย
สิห่ำกันบ่อย่างใหญ่ละห่อยานะ
ติ่ง มันมันยังนิ่งนี่ครับมันโด่งไปโด่งมาเนี่ยโอ้ย ติ่งดิสิดวงมันจะหลุดอยากหลุดออกจากดาก
อยู่ใกล้ๆกันหั่นได้ฮะ
เออมันอยู่หงาทางหน้า
งาฟังนะก็พอดีแหละดองขวางมาทางนี้ก็พอดีแหละ
อ่า
มันก็ง่าหลายฮะกกกระบกง่าน้อยๆมันหลาย
อย่างนั้นก็อดบ่ได้แตะป่ายมันก็ยังโด่งลงมาเนาะ มันรอจังหวะอยู่นี่ รอจังหวะมาเก็ตมาเอิญ
รอจังหวะเจ้าของนามา
<laughs> อืมพอดีเขามาจวาดให้พอดีปั้วเลย
มาเลยได้ตัวเนาะมาเลยได้ตัวเนาะ บ่มาให้ตัวเนาะ
มันอยู่เยื้องไปทางหลุมพุ่นเลย วังกบเสือกใหญ่ๆนะสเต็ปอ่างครับจับปะโทได้ นี่
เห็นว่าตอนเงางกอยู่ฮะ
เอาแม่เอ๋เป็นพะเนียดนะ
โอ้สเต็ปอ่างเลยตัวนี้
บอกแม่ เฮ้ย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  บอกแม่บอกแม่นะ
โอ้ เมื่อยถือแล้วนี่
อืม อีกแล้ว โอ้โห
เจ้าก็เบิ่งแล้วว่าเขาเบิ่งกล้องพี่
เออเบิ่งอยู่ ตาบ่ได้ออกจากบักอ่างนะ
จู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 อย่าได้มึงอย่าได้
ไปเฮ็ดได้
โดดมาก่อนนะไม่บางอ้างนะ ปัวหาแต่ขยะเราได้หาแกงนี้นะ
อืม
แล้วพร้อมเลยได้บาทนี้
แล้วเลยแหละนกมีแต่นกดินเท่านั้นละบาดนี้ ตอนนี้ไปที่แล้วแล้วถ้าไปโตนะเห็นโอ้ยตับ้
โอ ย
แล้วเลย
เรียบร้อยอีพ่อ
ยังบ่ตื่นออกได้ฮะ บ่ได้ออกได้ฮะ
โอ้ยเมียมันก็บ่จัก แล้วพ่อบาทนี่เฮ็ดได้ได้บาทนี่
นิ่งขนาดเนาะ
อืม
ยังบ่ได้ออกอยู่ฮะยังยืนเบิ่ง
โอ้
ฮู้
ย เตรียมที่สองครับผมของไหมไทยครับผม น่าจะเป็นตัวเมียครับโอ้ยตัวผู้จะเข้าอยู่แล้วนะครับ สิงเลยครับผมคู่อ่างหนุนอ่างครับโอ้อ่างหลายนะครับ ตัวผู้ครับ แบบนี้ เซ็งเลยครับ นกปลาอยู่เซเดี๋ยวนี้ มาแล้วครับมาแล้ว เข้าต้นกรุงตามแผน จุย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  ว่ายังไง สิเด้อ เออ
ต้นคัน รับมวยมวย
จานใหญ่
ไปต่อ
จัดมาแล้วสายโต๊ะจัดให้
คือเครือซับๆนั่นแหละ
คารมดีโอ้หมึกดีเนาะ
เขาเรียกว่า
หมึกใหญ่หมูเป็น นกหมึกใหญ่ๆนะลาบ
ที่กระลิ้นบ่
ลาบ เป็นเขาเรียก ครับประมาณละ สายโต๊ะจัดมา
ลายมันสวยนะครูโอ้พาไปปีพาไปปีงเพื่อนบอก
เอ้ยฮ่า
โคตรเจ้า
โอ้รับครับ
เจ้าหลังเงินกิน
โอ้ย ง่าย
นอนจับนะ
หมายเด็ดทีมงานแต่ละหมายครับ คูอ่าง เสียงใหญ่ ฝั่งนี้ครับ กำลังเข้าสายโต๊ะครับผม ผมใส่ฝั่งนี้นะครับ มีตัวมาเทียมอยู่ครับ กำลัง เรียกดึงกันนะครับกับนกป่าครับ ป่าเสียงใหญ่ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเข้าร่วมบ่นะครับ หมายเด็ดครับ <laughs> เข้าร่วมแล้วครับ หน้าคอนครับ อ๋อครับมองคอนแล้ว มองคอนแล้ว มองคอน โอ้ยยังโดดขึ้นไปครับยังนิ่งยังนิ่ง โอ้ยหายคอนขนาดเลย ว่ายังไงครับ
โอ้นะเป็นบ่ายสตอ
มาแล้วครับ สายโต๊ะจัดเลย
ไอ้หมอ เออบ่ายอีกแล้ว
โต๊ะโต๊ะคู่ใจกับพะเนียดขี้กระลืน
พะเนียดโคตรเซียนเนาะ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าโคตรเซียน
อุ้ย
พะเนียดกับพะเนียดโคตรเซียน
มาเบิ่งว่าตามันบอดอยู่บ่มันคือเหยียบนก เสียงน้อยนะบ่
เออจังใส่จักว่าคู่อ้างกันเนาะ
บ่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 
ก่อน ก่อนพะเนียดกับปานในคุยคุยผ้าเบน
เมื่อยังบอกคู่อ้างมันลักตีตัวเนี่ยถ้าบอกสองกุ๊กบนได้ยินละแมน
โอ้ ครับ พะเนียดขี้กระลืนกระทึกนกโอ้
เรามาส่งคุกอยู่ปะ
มันมีบอกสองกุ๊กเสียงน้อยครับ
ย มันเป็นตะเหยียบมองเด้ยพะเนียดอันนี้
มันไม่ได้อยากเยียบมันอยากตีนกพี่
มันมามัน
ครับสายโต๊ะครับผม
เหยียบพระไปสิ
สายโต๊ะสายโต๊ะจานใหญ่เพิ่นเราบ่ได้ยอมแพ้เพิ่นตามมาติดๆเลยนี่
มันมามันเหยียบพระ
ตามมาติดๆเลย โอ้โห แน่นอน
เตาะบ่ยอมน้อยหน้าคือกันเตาะ
เอาลงมาเบิ่งเอาลงมาเบิ่ง
ดูบ่ได้ต้นเลย ยันเป็นบักอ้างมันอยู่ต้นเลย ยันเป็นบักอ้างมันอยู่ นับปีกนะ
จ่อยกระโดดเบาย่องนะลูก
โอ้ยของมีแต่ในป่าของบ่เห็นเม็ดเข้า
นับปีกนะพลึกหรอ
ลาบตื่มใส่กันลาบ
ยับอย่างเดียว
เห็นรุดไปซะเป็นยังนี่
เอ๊ะไปตีมอย่างเดียว
สายต่อครับ สายต่อ ลูกนกขี้กลืนเบิ่งแต่กระเป๋ากับหู้แล้วมาเทียบ
ว้าย กระเป๋าโคตรเซียนเนาะ กระเป๋าเทปกระเป๋าโคตรเซียน
เดี๋ยวรุ่นของเฮาโตเฮาเข้ากันอยู่
จะได้ถุงแยงมา
กลับครับสรุปผลครับวันนี้ สี่เต็มนะครับ บักไหมไทยจัดไปสองนะครับกับสายต่ออีกสองครับผม สามต่อมานี้ครับคนละสองแต้มครับอีก
บ่เอาด่างดำแบบ
ผู้นึงคอนพเนียนฮักนะครับ
เม็ดละห้าบาทนี่
เอฟซี ท่านใดก็ฝากติดตามครับผมเดี๋ยวมือใหม่
เม็ดละห้าบาทไม่ใช่
ออกไปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้มีสันนี้ครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ
เบิ่ง คือมึงไปถ่ายว่าตุ้มรวมแน่กูเบิ่งผลงานแน่ที่ ต่อมาได้แล้วมันไปอยู่ใส่นกเนี่ย
แล้วก็เบิ้งเลย
เออไว้หันละไว้หันละ
ว่ามันไปอยู่ใส่
เดี๋ยวเขาสิปัญญาเอาเบิด <laughs> ให้อาจารย์ใหญ่เพิ่นเลี้ยงไว้หันละ ครับ
นั่นแหละโอ้
บ้านคนหรือบ้านนกนี่ โอเคครับ
ยางพยายาม